นี่น้องสายมีคนมาให้ครับนี่ โอ้ยเบลปิดด้วย น้องสายของเรา ป้องก้อยป้องก้อย มันต้องมันต้องอยู่เดียวติดติดนะ อยู่ไม่ติดวิ่งอะ วิ่งเป็นเลยเลย นี่ น้ำเหมยนะครับ นี่ โนโนอีลิทนะฮะ ฮะวายเย่ วายเย่ นี่ต้องนั่งเรือนั่งนั่งดูน้องสายแล้วมีคนมาป้อนอาหารแน่นะเดี๋ยวโดนน้ำโมอี้ แย่งหมดแหละอย่างเงี้ย นี่เดี๋ยวมีคนมาป้อนอาหารให้น้องสายนะ นี่กินอย่างอร่อยอร่อยเลย เดี๋ยวถ้ามันกินอีกแล้วมันจะวิ่งไปวิ่งมานะตัวเนี้ย นี่ เด็กมันจะชอบน้องสายมากๆนะเด็กๆพวกเนี้ย แต่ว่าถ้าให้ไปแบบ ไปนู่นแล้วนี่เขาจะไม่ให้เข้าใกล้อะเออทิ้งละ ทิ้งเลยดูดิ เออมันไม่สุกอะครับน้องสายไม่กินดูเหยียบอีกดู ดูขามันสินี่ดิ ไม่สุกเกินจนแบบน้องสายเหยียบแล้วมันยังไม่มีผลอะไรเลยนะ มีคนรุมอย่ามาให้น้องอย่ามาให้น้องสายกิน รุมรุมให้กินนะนะเดี๋ยว เยอะแยะ เขามานี่เขาจะรุมแต่น้องสายครับ เดี๋ยวรอให้น้องของขวัญภัยของขวัญของเรา แบบปล่อยให้ฝรั่งดูก่อนนะครับเดี๋ยวน้องสายของเราจะแบบตกกระป๋องไว้ รอดูนะ แต่ภัยของขวัญนี่มันจะกินไม่ได้นะ มันยังกินขี้แม่อยู่เพราะว่ามันยังเล็กอยู่ ตอนเด็กกันเลย นี่ จะหนีแล้วอะ อืม น้องสายนี่กินแล้วอร่อยจริงๆเลย มีขา มีสเต็ปของมัน ฝรั่งก็มาดูมาให้อาหารกันเยอะแยะนะ อันนี้มันเยอะนะมันเป็น full day นะครับเพราะว่า อย่าง full day เขาจะมาแค่ครั้งเดียวแล้ว จะพา น้องสายเดินเล่นที่ป่าด้วยนะ นี่นี่ปอน อ้วนกลมเลยกินกินดีครับกินเยอะ ไอติมแตงโมนี่น้องสายชอบเลยนะของชอบมาเลยเฮ้ยตกเฮ้ยตกเลย น้องสายกินอยู่ไหมนะ ไม่กินแล้วนะเพราะว่ามันตกแล้ว ตีแล้วตี เออ กินน้ำใสน้ำใสป้อนอีกแล้ว เดี๋ยวจะถ่ายให้เพื่อนๆดูอย่างนี้ตลอดนะถ้าผมได้ดูแลน้องทรายอยู่ ถ้าได้ดูแลเดี๋ยวถ่ายให้ดูตลอด นี่ จบเพียงเท่านี้คลิปนี้เดี๋ยวผมจะถ่ายให้แบบทุกวันเลยนะให้เพื่อนๆได้ดูกัน